ปั๊บนี่นะครับ แสดงความยินดีนะครับ ได้มาแล้วนะครับ แสดงความดีการจัดส่งไอเทมเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มาเป็นอะไรนะแพนด้าคูณ1นะครับได้เป็นกระเป๋าแพนด้านะครับ
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ID เกมออนไลน์ หรือว่าจะเป็นบริการเติมเกมถูกสุดในประเทศไทยนะครับ ต้องเว็บนี้เลยนะครับ ขั้นเทพนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ ใช้ดีจึงบอกต่ออย่าลืมมาใช้บริการเยอะๆนะครับ โอเคครับ ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับ เข้าสู่ช่อง TOP TH นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับนี่นะครับเป็นบัตร Garena นะครับ ผมแจกทุกคลิปเลยนะครับ ก็จะมีบัตรตั้งแต่ 20 บาทนะครับ ไปจนถึงบัตร 1,000 บาทนะครับ ตามยอดวิวคลิปในแต่ละวันนั้นๆนะครับผม โอเคนะครับ มาเดี๋ยวเรานะครับจะมาต่อกันด้วยนะครับ การแจกโค้ดนะครับไปที่ประกาศนะครับ แล้วก็มาแลก item code แล้วกดเข้าไปเลยนะครับผม โอเค รอสักครู่นะครับ แล้วก็กด ล็อกอินไปนะครับผม เราผูกเฟซผูกอะไรก็ล็อกอินไปเนาะแล้วก็ เช็คให้ดีนะครับว่า UID ตรงไหมนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ไปเข้าใน Google แล้วก็พิมพ์ UID ไปพิมพ์รหัสเข้าใหม่นะครับผมไปกด log out แล้วก็กดเข้าใหม่นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าตรงแล้วก็โอเค วางโค้ดตามนี้นะครับผม เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะครับ F F Y A Y A U N D E F E A T E D นะครับ กดใช้งานรหัสไปเลยนะครับ ปั๊บนี่นะครับ แสดงความยินดีนะครับ ได้มาแล้วนะครับ แสดงความดีการจัดส่งไอเทมเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มาเป็นอะไรนะแพนด้าคูณ1นะครับ ได้เป็นกระเป๋าแพนด้านะครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไรมิชา ได้มิชาตัวละครมิชา แล้วก็ตัวละครแม็กซิมนะครับผม ได้ทั้งหมด 3 อย่างเลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ตัวละครแม็กซิมคือตัวไหน ตัวละครแม็กซิมนะครับ ก็จะได้มาเป็น เดี๋ยวนะแม็กซิมอยู่ไหนนี่ไงตัวนี้คือแม็กซิมนะครับจะช่วยให้การกินเห็ดและปั๊มยาไวขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแม็กซิม ได้มิชาอีกตัวหนึ่งนะครับมิชาก็คือตัวนี้นะครับ คือตัวขับรถไวนั่นเองนะครับผม ได้ตัวละครฟรีนะครับ แล้วก็ได้กระเป๋ามานะครับ ผมเป็นกระเป๋าแพนด้านะครับผมกระเป๋าแพนด้ากระเป๋าสะพายนะครับ กระเป๋าแพนด้านะครับ ตัวนี้นะครับได้กระเป๋าแพนด้าเจ้าตัวนี้มานะครับผมก็ถือว่า โอเคเลยนะครับผมนะครับได้3อย่างเลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับผมโอเคเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอแหละนะครับคนละ1ไลค์กับ1แชร์นะครับขอนะครับยอดไลค์ไม่ได้เงินนะครับ แต่ว่า มันช่วยให้ผมนะครับ มีกำลังได้ ทำต่อไปนะครับ ช่วยกดให้หน่อยนะครับ แล้วกดแชร์ให้เพื่อนได้โค้ดไปด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่แบบ copy โค้ดไปให้เพื่อนเฉยๆแล้วขอให้กดแชร์ไปให้เลยนะครับ เพื่อนจะได้มาช่วยดูให้หน่อยนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับโอเคนะครับผมใครที่อยากได้บัตร Garena ฟรีๆก็นะครับ ช่วยกดติดตามหัวดิ่งไว้เนาะเดี๋ยวถ้าลงคลิปนะครับ ต้องมาไวหน่อยนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้ไปนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดู Lucky Royale กันนะครับ ตอนนี้นะครับก็ นี่นะครับ อันนี้ก็ได้เพชรมาฟรีนะจริง12,000 เพชรนะครับ แต่ตอนนี้แฟนพี่ก็ใช้ไป เกือบ 2,000 เพชรแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปบอกนะวิธีการรับเพชรฟรีๆนะครับ 12,000 เพชรนะครับ แต่ว่ามีโอกาสได้รับทุกคนแน่นอนแต่อยู่ที่ความขยันนะครับ ว่าจะทำยังไงให้มันได้รับ 12,000 เพชรทุกเดือนเลยนะครับผม อยู่ที่ความขยันนะครับผมแต่ว่ามีโอกาสได้ทุกคนจริงๆนะครับผม โอเคมานะครับ มาหมุนต่อกันโอ้โหเขาแอบไปหมุนมาหมดแล้วนะครับผม <laughs> ไป199นะครับผม ปึ้งโอ้โหได้บอร์ด โคตรสุดเลยว่ะไปอีกนะครับผมปึ้ง ปึ้งโอ้โห มันของดีตรงไหนวะเนี่ย499นะครับผมไป ยังไงโอ้โห เฮ้ยเห็นแล้วท้อนะครับผมทำไม มัน ยี่ดีนะครับต่อไปก็699นะถ้าเอาก็หมุนนะครับแต่ว่า มันสวยเหรอวะมันก็สวยนะแต่มันก็ไม่ได้สวยมากมายเลยอ่ะมันแพงจังอ่ะ <laughs> แพงจังอ่ะถ้าเต้นก็พอแล้วมั้งชุดพวกนี้ มันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับโอ้โห แพงเป็นว่าเล่น <laughs> แพงเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมสุดเกินนะครับ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย <laughs> ส่วนร้านค้าโมโคนี้เราก็ไม่มีอะไรให้เล่นให้ดูเลยเนาะนะครับผมเพราะว่ามันมีแต่ของซ้ำๆนะครับมีของที่มีหมดแล้วนะสำหรับร้านค้าโมโคนะครับผมอ่ะมีอะไรอีกไหมสำหรับเจ้าตรงนี้เรามาดูกันตำนานหมัดอสรพิษอันนี้คืออะไร จะบอกไอ้ตรงเมื่อกี้นะ อ๋อโอเคตรงนี้น่าจะตรงนี้ก็ได้มาแล้วนะครับได้หมัดมานะครับผม โอเคก็ไม่มีอะไรตรงนี้จะเป็น ของนะครับของทั้งหมดเนาะที่มีอยู่ในนี้ โอเคอ๋อมีกระทะทองด้วยเย้ กระทะทอง ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ของเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับก็ไม่รู้จะเล่นอะไรให้ดูจริงๆ นะครับผมโอเคเดี๋ยวรอให้มันมาใหม่แล้วกันนะไม่มีอะไรจะเล่นให้ดูเนาะอ่ะตรงนี้มีกิจกรรมสายฟรีด้วยนะครับก็คือล็อกอิน7วันสวรรค์ของซุปตานะครับก็คือ เขาบอกว่าอะไรทำภารกิจให้สำเร็จนะครับก็คือล็อกอินเนาะนะครับครบ ทั้งหมด7วันก็ได้หมดเลยนะครับผมนี่นะได้เสื้อว้าว เสื้อสายฟรีนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็ได้ร่มด้วยนะครับผม โอเคครับก็หมดแล้วนะครับก็มีแค่นี้เนาะก็ขอบคุณมากๆครับที่รับชมคลิปจนจบเลยนะครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณจริงๆครับผมสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย